หุ้นเด่น ดี ดับเบิลยู แรง สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด
สวัสดีค่ะ พูดคุยกับคุณปิงประกิตนะคะ คุณปิงสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ก่อนหน้านี้แนะนำให้ short มาทั้งตลาดหุ้นไทยแล้วก็ต่างประเทศนะคะ ในกลยุทธ์สัปดาห์นี้ต้องปรับยังไงดีนะคะ เราเราลงไปสุดหรือยังนะคะ เรามีโอกาสจะฟื้นขึ้นไหมนะคะ มุมมองคุณปิงมองยังไงคะ
ก็ช่วงนี้การเปิด long กับการเปิด call ยังดูน่าสนใจกว่าการไป short ต่อนะครับผมว่าที่เรามี short อยู่หนึ่งก็คือปิดทำกำไรไปได้แล้ว อย่างที่สองก็เดี๋ยวเอ่อสามารถเปิด long call นะครับใน เอส พี เอ็กซ์ เอ็น ดี เอ็กซ์ ดี เจ ไอ ได้ช่วงนี้เหมือนตลาดจะคลายความวิตกกังวลไปชั่วขณะหนึ่งนะครับ เช่นเดียวกันกับในตัว เซ็ต ห้าสิบ นะครับ ดูเหมือนว่า ยังมีความเสี่ยงจะลงนะ แต่ผมกลับอยากลองนะฮะ เพราะว่าพอไปดูค่า basis เนี่ยเอ่อ ซีรีส์ M เทียบกับ เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยตอนนี้มันลบสองเนี่ยมันมันดูแล้วมันมันค่อนข้างต่ำนะครับ แล้วก็เอา ซีรีส์ U เทียบกับ เซ็ต ห้าสิบ ก็อยู่ที่ประมาณลบแปดจุดห้าเนี่ยผมคิดว่าลองได้นะ นะครับ เพราะว่าการลองปุ๊บเนี่ยรอบนี้มันก็จะมีจุดตัดขาดทุนได้ง่าย ถ้าเราไปลองในซีรีส์ M ใช่ไหมครับ มันก็จะมีจุดตัดขาดทุนอาจจะเก้าสี่ศูนย์อ่าหกจุดเลิกนะถ้าลองจากตรงนี้นะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นสามารถที่จะเล่นได้ทั้งฝั่งตลาดบ้านเรานะคะ เซ็ต ห้าสิบ นะคะ long ขึ้น แล้วก็ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย Index ก็สามารถเล่นขึ้นได้ด้วยเช่นกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็ในในส่วนของตัว เอ่อ เซ็ต ห้าสิบ Future ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของพวก เอส พี เอ็กซ์ เอ็น ดี เอ็กซ์ ดี เจ ไอ ช่วงนี้ก็เป็นเน้นหน้า put โหโอเคนะ
หน้าคอ
ดูจากทรงแล้วเหมือนเขาจะตอบรับข่าวเชิงลบกันไปเยอะ สัปดาห์นี้น่าจะเป็นสัปดาห์แห่งการเด้ง
เด้ง เพราะฉะนั้นเล่นหน้าคอนะคะ ไม่ใช่หน้าพุทนะคะ
ครับ ครับ
หน้าคอนะคะสำหรับสัปดาห์นี้สัปดาห์เดียวนะคะ แต่ว่าเทรนด์ภาพใหญ่ตลาดหุ้นไทยนี่น่ากังวลไหมคะ หรือว่ามันมันถูกต่ำแล้ว
ระยะยาวผมว่ายังเสี่ยงอยู่นะครับ เอ่อ ครึ่งหลังของปีอาจจะดีกว่าครึ่งแรก แต่ว่าในช่วงต้นครึ่งหลัง
ค่ะ
ตอนนี้ยังไม่ได้ถึงครึ่งหลังเลยนะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้กับเดือนหน้า ผมว่าตลาดยังมีความเสี่ยงที่จะซึมลงไปอีกเรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะตลาดหุ้นไทย เอ็ม เอ ซี ดี รายเดือนเนี่ยกำลังจะตัดสัญญาณลายลง ดังนั้นระยะกลางจริงแล้วอ่ะมันจะซบเซา ก็คือซึมลงไปเรื่อยๆอ่ะ ก็เป็นสิ่งที่เราต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ ก็จับตารอดู เอ็ม เอ ซี ดี นะคะ ใน time frame มันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ทำเป็นมันครับ
ค่ะ ว่าจะตัดลงไหม ถ้าตัดลงก็มีความเสี่ยงสูงที่ตลาดจะลงนะคะ
คือคือมันตัดลงอยู่แล้วอาจจะไม่ได้ตัดลงเดือนนี้นะแต่เดือนหน้าผมว่าตัดลงแน่ๆ
เอาตัดลงอยู่แล้ว ตัดแน่ๆนะ อ่ะ แต่ว่าสัปดาห์นี้เล่นเด้งได้อยู่นะคะ
ครับ
เอาละค่ะ
ครับ
กราบขอบพระคุณคุณปิงนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณปิงประกิตนะคะ จากบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนบลจนะคะ เมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์ค่ะ มองตลาดหุ้นไทยนะคะ ลงมาแล้วช่วงสัปดาห์นี้มองเล่นเด้งนะคะ ก็สามารถที่จะ call ตัว เซ็ต ห้าสิบ ได้นะคะ รวมไปถึงตัวของ ดี ดับเบิลยู ด้วยนะคะ เพราะว่าดูค่า basis แล้วได้เปรียบนะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนของ เซ็ต ห้าสิบ long call ค่ะ แล้วก็ในฝั่งของ ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด นะคะ ก็สามารถใช้ตัว เอส ห้าศูนย์สองแปด ซี สองสองศูนย์เจ็ด เอ นะคะ มีค่า gearing ยี่สิบหกจุดสอง sensitivity ศูนย์จุดสามแปด นะคะ เก็งกำไรค่ะ ขึ้นล้อไปกับตัวดัชนี เซ็ต ห้าสิบ ด้วยนะคะ หลังจากที่ใคร short ทั้ง เซ็ต ห้าสิบ นะคะ รวมไปถึงตัวของ เอส พี เอ็กซ์ นะคะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย Index ตามคุณปิงมาสัปดาห์ก่อนนะสัปดาห์นี้เล่นเปลี่ยนหน้าแล้วนะคะ จากลงเป็นขึ้นค่ะ เช่นเดียวกันกับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย Index สัปดาห์นี้มองขึ้นนะคะ เอส พี เอ็กซ์ สองแปด ซี สอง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 หนึ่งสอง เอ นะคะ ค่า gearing สิบจุดหนึ่ง sensitivity ศูนย์จุดสอง นะคะ ใครเทรด ดี ดับเบิลยู อยู่แล้วเลือกหมายเลข สองแปด Macquarie นะคะ ใครไม่เคยเทรดเลยค่ะ มาเป็นเพื่อนกันก่อนสแกน คิว อาร์ Code ข้างจอหรือ search ทาง ไลน์ แอท ไทย ดี ดับเบิลยู นะคะ เพื่อรับบทวิเคราะห์ฟรีนะคะ จะได้ทั้งตลาดหุ้นไทยเป็นมุมมองภาพตลาดหุ้นรายตัว ตลาดหุ้นต่างประเทศมีหลายตลาดทั้งฮั่งเส็งฮ่องกง รวมไปถึงฝั่งสหรัฐอเมริกานี่มีทั้งดาวโจนส์และ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย Index นะคะ ก็ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย ดี ดับเบิลยู ดอท คอม ค่ะ
สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ไทย ดี ดับเบิลยู